สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่องร้านพระ .com กันอีกแล้วครับก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และอย่าลืมกดซับะไครตให้ทางช่องทางร้านพระเราด้วยนะครับวันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นครับที่มาให้ชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยครับเหรียญพระพุทธรูปแม่เจ้าอยู่หัวรุ่นสร้างมุน,นทบวัดทุ่งครุครับ จัดสร้างเมื่อปี2528อำเภอสติงพระจังหวัดส,สงขาาราคา300บาทถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เลยครับเข้ามาชม EP ก่อนหน้าได้กันเลยครับมีให้เรียกกันเยอะสำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลุงฝากกดติดตามช่องร้านพระด้วยนะครับติดต่อร้านพระ .com เบอโทร0994848787 0994848787กครับกดติดตาม youtube ล้านพระ .com เพจล้านพระ m Facebook ล้านพระ .com กดซับตะไครกดติดตามติดต่อทางคอมมิ์ได้เลยครับรับประกันพระแท้ตามหลักมาตรฐานสากลนิยมครับหากพบว่าเกยินดีคืนเงินครับเมื่อลูกค้าได้ทำการซื้อขายสินค้าแล้วรบก,กวนลูกค้า แจ้งที่อยู่ในการจัดส่งครับทางเราจะดําเนินการจัดส่งสินค้าทางไปรษณีย์ต่อไปครับเหรียญพระพุทธรูปแม่เจ้าอยู่หัวรุ่นสร้างมุน,นทบวัดทุ่งคูรุครับจัดสร้างเมื่อปี2528อําเภอสติงพระจังหวัดสงขลาราคา300บาทถ้าสนใจติดต่อร้านพระ .com หรือโทร099 484 8 7 8 7ครับ สำหรับคลิปหน้าผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาลงอย่าลืมกดติดตามช่องร้านพระ .com ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ